ครับสวัสดีชมท่านกันด้วยนะครับผมเกม Turbo Dismount นะผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาเล่นเกมนี้ให้คุณผู้ชมดูกันนะผมอ่ะ ก็วันนี้นะผมเราจะมาทำ ทำลายสถิตินะผมด้วยการ Dismount โอ้ ไม่มีอะไรให้วางเลยอ่ะ โอเคนะผม ด่านแรกก็ เออชื่อด่าน อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ฮะโดนรถชนปูม โอเค ประมาณนี้ นะฮะเหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่ what the f ชนแล้วผมชนแล้ว แค่นี้เองสามแสน มั้ง โอเค ปึ๊บ อู้รถไอ้นี่ซะด้วยแป้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้ ล้านสองอ้าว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  อ้าว อ้าว โอเคนะผม อือฮึสปีดโอ้ดีมันไม่โดนครับผม แต่ I believe I can อืม โอเค Let's keep going ดีกว่า อ่า โอเค I believe I can fly เลยครับผม เลยที่ทำแต้มเราแล้ว อย่าหยุดสิ อย่าหยุด อย่าหยุด เป็นไง อืม อืมหน่วยไม่หลุด ตัวหลุดแล้ว หลุดไปไหนก็ไม่รู้ โอเคนะผมรถพัง ไม่เหลือชิ้นดีเลย โอเค นะฮะ ประมาณนี้ครับผมประมาณ ประมาณหนึ่งล้านมั้ง เพิ่มเติมคือเหมือนเดิม แต่สปีดน่าจะเยอะ <laughs> เหมือนลอยฟ้าอยู่เลยอะเออ อืม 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 <laughs> เออ ลงมาไหม ลง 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 โอ้ย <laughs> ตัวติดอยู่ตรงนั้นนะ โอเค เปลี่ยนทางอื่นบ้าง อ่ะฮะ speed เหมือนจะเหมือนเดิมนะผม เนี่ยโอ้ลอยฟ้า yes เออเอา คาอยู่เลย ชูริเคนดูดิ ชูริเคนไป โล อืม อืมไม่มันเลยเว้ยเฮ้ย ต้องลงเบาๆ ประมาณนี้ หืม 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 อืม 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 จะลงมาไหมอุ้ยลงอีกลง ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว คุณเซ็ต เฮ้ยโอ้โหอีกเดียวเอง ต้องทำลายสถิติโอ้ไม่ full speed แล้วทำไมมันได้ประมาณนี้วะ สรุปมันไม่ full speed มันแรงกว่าใช่ไหมเนี่ย เออ อ่ะฮะ อืม ซากไม่รู้ไปไหนแล้ว โอเคประมาณนี้เนี่ยอย่าแรงมากบอกว่าแรงมากไง อืม โอเคอ่ะลดลดขาดเออลงไปแบบนั้นแหละ อืม พักไป เออ เออลงไปต่อนะผมไม่หยุดไม่หยุดไม่ย่อนอย่านับเลยเว้ย อ่ะเปลี่ยนด่านบ้างนะผม Missing Delivery ไปไม่ต้องไอ้นี่ อ่ะฮะ ปุ้มพาม โอ้ High score แล้ว วิแปดแสน New high score เรียบร้อยโอ้โห กว่าใจนี่หลายด่านนี่ไม่ค่อยได้เลย มาตัดสินกันอีกห้ารอบนะผมนี่รอบที่สองแล้ว <laughs> เปลี่ยนรถบ้างนะผมโทเค็นเบิร์ด แม็กแม็กไม่ใช่เป็ดแต่ผมแต่ผมจะแกวะ น้ำตาไหลเลย โอ้ย เอ้ย เปลี่ยนรถ โอเค เป็น fighter เหมือนเดิม speed ประมาณนี้นะผม เอ๊บปู ไม่มันเลยเว้ย โอเคแล้วอ่ะเอาเข้าไป เออเออยังไปต่อนะผมอ้าวหยุดละหยุดละ ติดอะไรอ๋อติดตรงนี้ โอ้วนอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะฮะ โอเค reset ใหม่ก็ได้ เจ็ดนาทีแล้วแต่ว่าเพิ่ม เพิ่มความไววอดก็คือ Minefield ตรงกลางครับผมใครไปโดนนั่นก็ อุ้ยเกือบ full speed แล้ว อืม กูโดนเอง โอเคเข้าไป <laughs> อยู่ตรงไหนโอ้ย โดนระเบิดอีกอืม เดี๋ยวนะ High score แล้วเหรอเอาไปไหนอะ เอาเฮ้ย หมุนวนตูม โอเค high score จริงๆด้วยแล้วผมไปไหนก็ไม่รู้ <sighs> โอเคหยุดพอได้แล้ว อ่ะมันไม่นับ มันไม่นับโอเคนับละ เออ high score มา อ้าวเฮ้ย โพสเออโพสประมาณนี้แหละ <laughs> คือเราจะขับยังไงล่ะ My feel again วายวอดแต่กระเดิม แต่เพิ่มเติม อือหือ <laughs> รถ ตัวไปอยู่ตรงไหนเนี่ยอ้าว ขับต่ออีกแล้วเออเออ <laughs> หนูไหนอะตัว ตัวหายไปไหน เอ้ย อือหืออืมขอบคุณ ผ่านไอ้ขี้โคลนไปรถก็มาอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะ อ่ะแล้วตัวอยู่ไหน อืม <laughs> ไม่ให้สกอร์ครับผม โอเค ต้องโพสเอิม โพสโพสอ่าแบบนี้แหละ วายวอดคูณทวีคูณเพิ่มแต่ยังไม่เปลี่ยนรถ ตูม อืม โอเคไปต่อไม่มีหยุดอีกแล้ว แต่ก็หยุดเหมือนเดิม What the fuck รถนะผมวายวอดหมดแล้ว รถคันอื่น อ่ะอ่ะอ่ะเออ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  มา ได้เวลาเปลี่ยนรถนะผมเป็นรถซ้ำๆเดิมๆแล้วเนี่ย ตูม โอ้ย รถ ตีลังกา เออ เข้าพุ่มไปแล้วนะผม แย่มากคราวนี้ มา โอเค อ่ะฮะ เหมือนไปที่ข้างธนาคารผม รถตำรวจ ไอ้นี่ โว้ย รถตำรวจมาชน อือหือโอ้ย เดี๋ยว High Score ว่าเอา <laughs> รถคันอื่นจะมาชนทำไมอ่ะ อ้าวโอเค โอเค my feel ตรงนี้ ทวีคูณ รถตำรวจมา เห็นไหม โอ้ย โอ้ย my feel มาไม่ต้องสนโลก อืม ไปไหนก็ไม่รู้ ไปไหนอะ อุ้ยอุ้ย อู้ เก้าแสน โอเค ทวีคูขอบคุณมากตำรวจ โอเค ก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะผมไว้มาต่อกันใหม่ในคลิปหน้าบ่ายสวัสดีครับ